สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ดูดวงของชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลประจำเดือนธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครเป็นพิเศษ ถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัวทักแม่หมอมาทางเพจ Facebook ดูดวงกับหมอดาวพยากรณ์นะคะ โอนเงินค่าครูวันไหนคิวดูดวงก็จะได้วันนั้นเลย ค่าครู 299 บาทไม่จำกัดคำถามค่ะ ดวงการงานช่วงนี้คุณค่อนข้างมีชื่อเสียง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน แต่ชื่อเสียงนั้นอาจทำให้คุณอึดอัดใจ แม้เจอปัญหาอะไรที่หนักๆ คุณก็หนีไม่ได้ หลายครั้งคุณค่อนข้างเครียด เพราะเมื่อประสบความสำเร็จไปยังสูงสุด คุณยิ่งต้องระวัง เพราะเดือนนี้คุณอาจมีเคราะห์กรรม ทำให้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาท ผิดใจกันในที่ทำงาน ชีวิตพลิกผันจนผิดหวัง ฉะนั้นควรทำบุญให้บ่อยๆนะคะ ดวงการเงิน เดือนนี้อาจติดขัดด้วยจากมีเคราะห์กรรมเรื่องงาน จนพ่วงมาเรื่องของการเงินด้วย จริงๆคุณเคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้ว คุณน่าจะรู้ว่าควรจัดการกับมันยังไง เมื่อช่วงเคราะห์นี้ผ่านไป งานจะมีความคล่องตัวขึ้น การเงินก็เช่นกัน ดวงความรักอยากให้ชาวราศีตุลทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไว้บ้าง ไว้ข้างหลัง อะไรที่ไม่โอเคต้องตัดทิ้งไปบ้าง ถ้าอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณต้องนิ่งให้มากกว่านี้ เพราะตามดวงแล้วมีความขัดแย้งกันตลอดเวลา พยายามปรับตัวเข้าหากันจะดีที่สุด ดวงสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี พักผ่อนให้เพียงพอจะได้ไม่ทรุดโทรมมากนัก สิ่งที่ชาวราศีตุลหวังเอาไว้ว่า สิ่งนั้นจะสมปรารถนาหรือไม่ในเดือนนี้นั้น อาจจะล่าช้ากว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่สิ่งนี้คุณจะสมหวังดังที่ปรารถนาแน่นอน เดือนนี้ชาวราศีตุลควรระวังเรื่องของการเดินทางไกล การเดินทางทางน้ำ หรือให้ระวังกับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตให้ดี ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ข้างหลัง อดทนทำในสิ่งที่มีคุณค่า เพื่อผลลัพธ์ที่ดี ให้มั่นใจในตัวเองให้มากว่าคุณทำได้ สำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนธันวาคม 2563 จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ